รัฐมนตรียังอึ้งค่ะ หลังเห็นสภาพเหล็กตึกถล่ม พบตึกสทนช.ก็เสี่ยง เพราะว่าผู้รับเหมาคนเดียวกัน ล่าสุดประกันจ่อไม่จ่ายอีกค่ะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ที่เมียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ก็ส่งแรงสะเทือนถึงกรุงเทพมหานครเรา อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่นะคะ หรือว่าสตง.มูลค่ากว่า สองพัน กว่าล้านบาทก็พังถล่มหลังก่อสร้าง ซึ่งโครงการนี้ค่ะก็เป็นผลงานกิจการร่วมค้าของ ไอ ที ดี และ China Railway Number สิบ ซึ่งล่าสุดนะคุณผู้ชมทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ได้เปิดเผยข้อมูลต่อค่ะว่า บริษัทจีนรายนี้เนี่ยยังเป็นผู้รับเหมาสร้างสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.มูลค่ากว่า เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วยค่ะ ซึ่งบริษัทจีนรายนี้ไม่ได้มีออฟฟิศใหญ่โตอะไรเลยค่ะ แค่ตึกแถวในประเทศไทยเรานี่แหละ แถมไม่ได้มีผลงานโดดเด่นอะไรในวงการก่อนหน้านี้ด้วย แต่กลับได้งานรัฐบาลพันล้านถึงสองแห่ง และเพื่อให้เห็นชัดนะคะว่าไม่ใช่แค่สตง.กับสทนช.เท่านั้น เพราะถ้าเกิดย้อนไปคุณผู้ชมก่อนหน้านี้แค่ปีเดียวค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็มีข่าวครึกโครมเลยนะคะว่าโครงการทางด่วนพระรามสามถึงดาวคะนอง คานเหล็กขนาดใหญ่ถล่มระหว่างก่อสร้าง ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก หลายฝ่ายจึงได้ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเหล็กที่ใช้ในโครงการนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหล็กจากกลุ่มทุนเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีคุณภาพต่ำใกล้เคียงกัน เพราะว่าลักษณะของการหักการงอและความเปราะของโครงสร้าง มีลักษณะที่คล้ายกันกับเหล็กที่พบในตึกสตง.ค่ะ ซึ่งประเด็นที่มันร้อนไปมากกว่านั้นค่ะก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าตึกเหล่านี้ใช้เหล็กจากจีนหรือไม่ คำตอบเนี่ยยังไม่มีใครออกมายืนยันได้แบบเต็มปาก แต่ว่าหลักฐานรอบๆเนี่ยมันก็ชวนให้สงสัยมากๆค่ะ และหากว่าย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะ ทาง Anti Fake News Center Thailand ก็เคยโพสต์ยืนยันค่ะว่ามีทุนจีนสวมสิทธิ์ใช้ใบอนุญาตไทยผลิตเหล็กเส้นที่ไม่ได้มาตรฐานจริง นอกจากนี้ในเดือนธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กระทรวงอุตสาหกรรมส่งชุดตรวจค่ะสุดซอย บุกโรงงานในศรีราชายึดเหล็กไม่ได้มาตรฐานกว่า หนึ่งหมื่น ตัน มูลค่ารวมกว่า สองร้อย ล้านบาท และพบค่ะว่าเป็นของโรงงานทุนจีนที่ได้มอก.แต่ว่าผลิตไม่ตรงสเปค ซึ่งก็ยังมีบริษัทเคอหยวนสตีลนะคะในระยอง โดนตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ก็พบค่ะว่าผลิตเหล็กข้ออ้อยที่ไม่ได้มาตรฐาน มีธาตุโบรอนสูงทำให้เหล็กเปราะและไม่สามารถรับแรงดึงตามมาตรฐานได้ ซึ่งเหล็กประเภทนี้นะคะ บางส่วนยังพบว่าแสดงเครื่องหมายมอก.ทั้งๆที่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์ ก็เท่ากับว่ามันก็เสี่ยงที่จะหลุดรอดออกมาใช้งานจริงในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ได้ค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบซากอาคารตึกสำนักงานสตง.ด้วยตัวเอง โดยระบุค่ะว่าเหตุถล่มเนี่ยก็อาจจะมาจากหลายปัจจัย ทั้งการก่อสร้างที่อาจจะไม่ตรงตามมาตรฐาน หรือว่าการใช้วัสดุที่มันไม่มีคุณภาพหรือเปล่า ซึ่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ได้เปิดเผยค่ะว่าได้ขออนุญาตเก็บตัวอย่างเหล็กจากจุดเกิดเหตุ ก็พบทั้งเหล็กข้ออ้อยและเหล็กกลมรวมแล้วหกขนาด ซึ่งส่วนใหญ่มาจากผู้ผลิตรายเดียวกัน แต่ว่าบางชิ้นเนี่ยเป็นคนละยี่ห้อ ซึ่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมได้กล่าวค่ะว่า แค่เห็นเนี่ยก็อึ้งแล้วครับ ยังพูดอะไรไม่ได้มาก ขอแค่รอผลตรวจจากสถาบันเหล็กก่อน พร้อมย้ำค่ะว่าอยากให้สื่อมวลชนร่วมตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสด้วย ซึ่งท่านยังได้ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดค่ะว่า ใครหากินบนความเดือดร้อนของคน ถ้าผิดก็ต้องเอาเงินไปใช้ในคุก ผมไม่ปล่อยแน่นอน และแม้ว่าจะมีข้อสงสัยนะคะว่าเหล็กที่ใช้ในตึกถล่มนี้อาจจะเป็นชนิดเดียวกันกับที่สร้างทางด่วนพระรามสามหรือเปล่า แต่ว่ารัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ยืนยันค่ะ ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและรอพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่ง และต่อมาค่ะอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ตามมานั่นก็คือ บริษัทประกันภัยทั้งสี่รายค่ะที่รับประกันโครงการตึกสตงรวมวงเงินทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท อาจจะไม่จ่ายค่าสินไหม หากว่าตรวจพบแล้วมีการสร้างที่มันไม่ตรงสเปคค่ะ และข้อมูลจากสมาคมประกันวินาศภัยค่ะ ระบุไว้ว่า ตึกสตงได้ทำประกันประเภท Construction All Risk ค่ะ ก็ครอบคลุมความเสียหายจากเหตุการณ์ทั่วไป รวมถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการใช้วัสดุที่มันไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าการก่อสร้างที่ผิดหลักวิศวกรรม ก็อาจจะเข้าข่ายข้อยกเว้น และอาจจะทำให้บริษัทไม่จ่ายค่ารับผิดชอบแบบเต็มจำนวนค่ะ และในกรมธรรม์นะคะคุณผู้ชมยังได้ระบุเอาไว้ว่า ผู้เอาประกันจะต้องรับผิดชอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจะเคลมได้ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขตามสัญญา และรายชื่อบริษัทที่รับประกันร่วมกันเนี่ยก็คือทิพยประกันภัยค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพประกันภัย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินทรประกันภัย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และวิริยะประกันภัยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าพิสูจน์ทางวิศวกรรมแล้วยืนยันว่ามีการใช้เหล็กที่ผิดประเภทหรือว่าผิดมาตรฐานจริง โครงการนี้ก็อาจจะไม่รับเงินประกันเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดนะคุณผู้ชมว่าเหล็กที่เขานำมาก่อสร้างเนี่ยเป็นเหล็กจีนหรือเปล่า ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขา แต่มันก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็เยอะซะจนรัฐจีนเนี่ยยังต้องปราบเหล็กเถื่อนในประเทศตัวเองเลย โดยเขาเริ่มปราบมาตั้งแต่ในปี สองพันสิบหก นะ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นต้นมา จีนได้สั่งปิดโรงงานเหล็กค่ะที่ผิดกฎหมายกว่า ห้าร้อย แห่ง สื่อใหญ่อย่างรอยเตอร์ ไชน่าไดรี่นะคะ ก็ได้รายงานว่าเหล็กจากเตาเหนี่ยวนำมีคุณภาพต่ำมาก เปราะแตกง่ายใช้กับโครงการขนาดใหญ่ไม่ได้ ซึ่งรัฐบาลจีนนะคะก็ลงโทษขั้นเด็ดขาดกับเจ้าของโรงงาน บางรายถึงขั้นเชือดเลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้จะเทสเหล็กที่มีปัญหานะครับ เข้าใจว่าเป็นเหล็กที่ถูกสอดไส้มานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูล็อตนี้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหล็กล็อตนี้ อ่าเดี๋ยวลองดัดมา อ่า นะครับ อันนี้อันนี้ อ่านี่คือเหล็กที่หักกระเด็นออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูข้างใน อ่ะเอาเอาท่อนที่หักมาเมื่อกี้นี้ ที่กระเด็นไป ให้จะให้ดูข้างในว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่นะครับนี่คือสภาพ ไส้ในที่บอกว่าเป็นเหล็กเส้น ซึ่งปกติเหล็กเส้นทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับและข้างในนี่คือเนื้อเหล็ก แต่เมื่อกี้นี้ที่หักมาเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ อ่าแบบนี้หักมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เหล็กพวกนี้ถูกแทรกซึมมาแถวแถวเชียงรากน้อยแถวนวนครนะครับมาขายใครได้รับก็ซวยไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอามาโพสต์ ก็ช่วยตรวจสอบกันแล้วกันนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายให้ต่อประเทศเขาอย่างมาก และที่น่าตกใจนะก็คือว่าหลังที่รัฐบาลจีนได้ปราบปราม โรงงานหลายแห่งค่ะก็เริ่มส่งออกเหล็กที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะ ก็เลยส่งออกรวมกว่า หกสิบ ล้านตันสู่ตลาดโลก โดยเฉพาะในอาเซียนค่ะ ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าโครงสร้างกฎหมายของไทยเปิดช่องให้กับเหล็กที่ผลิตในไทย เข้าถึงโครงการภาครัฐได้ง่าย กฎหมายก็บังคับให้โครงการรัฐใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งบริษัทจีนที่ตั้งโรงงานในไทย เหล็กที่ผลิตออกมาก็ถือว่าเป็นสินค้าไทย แม้ว่าจะเป็นทุนของต่างชาติก็ตาม ทำให้มีสิทธิ์ในการประมูลงานรัฐขนาดใหญ่ได้เต็มที่ อีกทั้งราคาต้นทุนเหล็กจีนก็ถูกกว่าไทยนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ และเมื่อการแข่งขันมันขึ้นอยู่กับราคาไม่ใช่คุณภาพ นั่นจึงทำให้เหล็กค่ะ ครองตลาดมาเรื่อยๆ ค่อยๆแทรกซึมในทุกๆโครงการใหญ่ เสียงเตือนจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ เขาบอกกันมาหลายคนแล้วว่าเหล็กแบบนี้เนี่ยไม่ควรใช้กับตึกสูง ระบุด้วยค่ะว่าเหล็กที่ผ่านมาเป็นกระบวนการรีดเย็นอย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องความแข็งแรงที่ไม่สม่ำเสมอ ค่ายิวก็ต่ำทำให้ทนแรงดึงได้น้อย โครงสร้างภายในมีแต่แกนเปราะ เสี่ยงแตกหักเมื่อเกิดแรงบิด และบางรุ่นค่ะก็ไม่สามารถกลึงลดขนาดเพื่อตรวจสอบได้ ทำให้ตรวจสอบคุณภาพจริงไม่ได้ ซึ่งในตอนนี้นะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วตึกสตงจะพังเพราะแผ่นดินไหวหรือว่าพังตั้งแต่ราก และตึกถัดไปจะเป็นสทนชหรือไม่ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเหล็กค่ะ แต่ว่ามันคือเรื่องของชีวิตความปลอดภัยและความเชื่อมั่นของประชาชน ถ้าระบบจัดซื้อจัดจ้างจะยึดแค่ว่าใครเสนอราคาต่ำสุดก็เอา โดยไม่ตรวจสอบคุณภาพจริงจัง ไม่ต้องรอแผ่นดินไหวค่ะคุณผู้ชม ไม่นานตึกก็พร้อมจะพังมาได้ทุกวันค่ะ